สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา สร้างตัว template หลักนะครับ ตัว template ที่จะเป็นหน้าจอเนี้ย ตอนนี้มันขาวแบบ ดูแล้วน่าเกลียดนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ที่หน้าหลักเราเนี่ย เดี๋ยวผมขยายฟอนต์นะครับ ผมตาไม่ดีมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อ่ะ ใครไม่เห็นก็เลื่อนดูเอานะครับ <laughs> ผมจะเตรียมนะครับ div แรกก่อน class อ่า ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน มีสอง div ไม่ได้มีสาม div ตรงนี้คือตัวแปร content นะครับ วาง content ลงไปก่อน สาธิตนะครับ content ออกมาละ ข้างบนนี้เราจะใส่หัวของโปรแกรมนะครับ ผมจะเป็นคำว่า ซี อาร์ เอ็ม System สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นเวอร์ชันของชื่อโปรแกรม มาละ ทีนี้ใส่หัวซะหน่อย นะครับ คลาสต่างๆ นี่ศึกษาได้จาก Bootstrap นะครับ ซึ่งผมก็ ไม่ขอพูดถึงแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่นตามผมไปเรื่อยๆ ทันนะครับตรงนี้ บางทีก็จะเขียนโค้ดเร็วหน่อย วิธีดูนะครับ ไปที่ get bootstrap dot com เดี๋ยวผมพาใส่ไอคอนด้วย เพราะนั้นเรามาที่ตรงนี้ component มันก็จะมีโอ้เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะไปหมด อันนี้พวกไอคอนนะครับ นี่พวก button navbar nav ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นทีละจุดกัน inverse สีดำนะครับ ถ้าเป็น navbar ก็จะช่องกว้างหน่อยนะครับ แต่ขอบมันจะมน เพราะฉะนั้นเราไม่เอานะครับ ขอบมันจะเป็นมนๆ ผมจะเอา nav เฉยๆ คือ navigation และใช้สไตล์เข้าช่วย สีฟอนต์ padding สิบ พิกเซล เริ่มดูดีขึ้น เดี๋ยวผมใส่ไอคอนไว้ข้างหน้าโปรแกรมหน่อย นะครับ วิธีการก็ใช้แท็ก i แล้วระบุคลาส ชื่อไอคอนเรามาดูใน Bootstrap นะครับ ผมจะพาใส่ไอคอนตัวไหนดี โปรแกรม ซี อาร์ เอ็ม ดูแลลูกค้า ดูแลลูกค้าก็น่าจะ เอาแบบว่า ลูกค้า ต้องชอบ การดูแลลูกค้าเป็นรูปธงแล้วกันสัญลักษณ์แห่ง ชัยชนะ Copy มานะครับ วางลงไป ทีนี้มาทดสอบที่โปรแกรมเรา อ่า มาละ ถ้ารู้สึกว่าตัวหนังสือมันตัวเล็กก็ปรับได้นะครับ ปรับได้ อาจจะครอบไว้อีกทีก็ได้ สาธิตก่อน โอเค อาจจะเอาตัวเท่านี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่ากัน ใจไป เท่านี้แล้วกัน นี่ก็จัดระเบียบ จัดด้วยมือนี่แหละนะครับ อ่ะ เรียบร้อยได้ ซี อาร์ เอ็ม System สองพันสิบสี่ มาละ ซี อาร์ เอ็ม ยาวไปก็อาจจะแค่ อ่ะ ผมใส่ชื่อบริษัทผมปิงปองซอฟ ซี อาร์ เอ็ม สองพันสิบสี่ แบบนี้นะครับ ง่ายๆ ทีนี้ข้างล่างเราจะใส่เมนูใช้ navbar navbar default เราจะใส่เมนูต่างๆเข้าไป refresh ดูที่แรก เมนูจะเป็นสีเทาๆหน่อยนะครับ สีเทาๆจางๆ นะครับ เราก็เริ่มเรียงเมนูต่างๆใส่เข้าไป เมนูชุดแรก เดี๋ยวผมมีเมนูไม่เยอะนะครับ ผมจะมีประมาณ สี่ชุด อ่ะ ปล่อยไปก่อน แท็กแรกก็คือเซต บันทึกประจำวัน ผมจะใช้ภาษาไทยนี่แหละ บันทึกประจำวันนะครับ มันพิมพ์ไม่ค่อยมานะครับ เป็นที่เครื่องมือ บันทึกประจำวัน ใจเย็นนะครับ follow ตามผมก่อน อันนี้คือรายงาน ตั้งค่านะครับ พิมพ์ว่าตั้งค่านะครับ ผมพิมพ์แล้วมันไม่ค่อยขึ้น อันนี้ช่วยเหลือ เรียบร้อย สี่เมนู ทีนี้ก็มาจัดให้มันเป็นเมนูโดยการใช้ตรง ผมจำไม่ได้หรอกนะครับ ผมต้องดูงานเก่าๆ เช่น งานนี้ ผมก็จะดูโค้ดเดิมนะครับ Nav nav bar nav โอเค ยู ไอ class เท่ากับ nav nav bar nav ชึบเรียบร้อยเรียงกันละ ดูให้ทันนะครับ ดูให้ทัน อันนี้คือส่วนของเมนู ผมจะใส่ไอคอนลงในเมนูแต่ละอันนะครับ เริ่มตั้งแต่ชุดแรกบันทึกประจำวัน บันทึกประจำวัน ไอคอนก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า อ่า นะครับ ทำอยู่ทุกๆวัน รูปดาวแล้วกัน จะได้แบบชัดเจน เอารูปดาวมาใส่ตรงนี้ เรียบร้อย จัดระเบียบหน่อย ทดสอบ เอ โอเค รูปดาวมาละ รายงาน รายงาน ผมจะเอารูปอะไรดี รายงาน รายงานขอเป็นรูปนี้ละกัน Copy ใส่เข้าไป ชวบ เสร็จไปสองเมนูนะครับ ใครไม่ทันก็ stop ไว้นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ตามทีละ step มาแล้วรายงาน ต่อไปตั้งค่านะครับ ตั้งค่าก็น่าจะเป็นรูปเฟือง นี่รูปเฟืองเจอพอดี ตั้งค่า สุดท้ายช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือก็ต้องเป็นรูป help me help me ช่วยด้วยนะครับ ช่วยด้วย ไหนหน้าสัญลักษณ์ช่วยด้วย ตัวนี้ละกันนะครับ รูปคำถามเนี่ย ดูน่าจะใกล้เคียง <laughs> ช่วยเหลือนะครับ เรียบร้อย เราเตรียมเมนูหลักๆไว้ สี่เมนูหลักนะครับ เมนูใหญ่ เรียบร้อยนะครับ เมนูใหญ่เราได้มาแล้ว หรูหรา ทีนี้เรามาจัด padding ของตัว content ซะหน่อย มันนะครับ สิบ พิกเซลซะ มันชิดไป อ่ะ เรียบร้อย เออเอาแค่ padding left ก็พอมั้ง เอากับ padding right คือด้านขวา สิบ พิกเซลเหมือนกัน เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โปรแกรมเราก็รออยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยววิดีโอถัดไปเราจะใส่เมนูย่อยสำหรับแต่ละอันนะครับ ให้มันดูหรูหราขึ้น ครับ ตอนนี้ขอหยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อน เผื่อมีคนพิมพ์ไม่ทัน ก็จะได้มาพิมพ์ด้วยกัน